ไปติดตามหน่วยฝึกทหารใหม่ในแต่ละพื้นที่นะคะว่าทุกหน่วยเองเนี่ยมีความพร้อมอย่างสมบูรณ์แบบนะคะในการต้อนรับค่ะทหารใหม่เข้าประจำการในวันพรุ่งนี้ค่ะ พลตรีจักรีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ตรวจความพร้อมนะคะในการต้อนรับทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ะเพื่อที่จะเตรียมการรับทหารใหม่ที่กำลังจะเข้ามาประจำการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้พร้อมชมการสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติในการรับทหารใหม่เน้นย้ำการปฏิบัติมาตรการป้องกันและการรักษาพยาบาลการเจ็บป่วยจากโรคลมร้อนให้ดำเนินการตามที่พบกำหนดพร้อมทั้งการกำกับดูแลด้านสวัสดิการสิทธิต่างๆที่ทหารใหม่จะได้รับอย่างครบถ้วนด้วยค่ะ โอกาสนี้นะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้จัดเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษและก็ให้กำลังใจแก่กำลังพลฐานกองประจำการที่ครบกำหนดปลดประจำการในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เพื่อตอบแทนความเสียสละทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละดูแลประเทศชาติที่ผ่านมาทั้งนี้ยังรวมถึงพลทหารกองประจำการที่ยังไม่ปลดประจำการของหน่วยและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของหน่วยต่อไปรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสาม นาย ในโอกาสนี้นะคะผู้บังคับบัญชาทุกระดับเนี่ยได้ร่วมกันรับประทานอาหารกับน้องๆฐานกองประจำการด้วยรอยยิ้มค่ะและความอบอุ่นเป็นกันเองอย่างมากนะคะเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ